นี่ครับคือฮอร์โมนไข่ จะมาใส่มะนาวในมื้อนี้ครับ เพราะว่ามันบ่งามครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ วิธีใส่คือไข่ เปลือกไข่ที่เฮาคั่วมาแล้วครับ แล้วก็มาตำครับ ขูด เฮาจะมาใส่เหง้ามันก่อน คือเพิ่มธาตุอาหาร มันจั่งกินเร็วครับ เพราะว่ามันบ่งามครับ เพื่อว่าเร่งให้มันหมากดกครับ ถ้ามีเปลือกไข่หลายก็ใส่หลายได้ครับ แต่ว่าผมจะแบ่งไปใส่เป็นสองต้นครับ ครับ ผมคั่วเปลือกไข่ จะไปใส่มะนาวครับ เพื่อว่าเร่งมะนาวให้งามเร็วครับ ตอนนี้กำลังคั่วเปลือกไข่ครับ คั่วให้มันไหม้เลยครับ มันจะเป็นปุ๋ยชั้นยอดครับ คั่วเปลือกไข่มันกำลังจะพอเอาแล้วครับ ให้มันไหม้จักหน่อย เพื่อว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นยอดครับ ไปเร่งมะนาวให้มะนาวงามครับ ครับ กำลังไหม้ครับ เดี๋ยวก็พอเอาครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตำก่อนครับ ถึงจะเอาไปใส่ ตำเปลือกไข่ครับ ก่อนจะเอาไปใส่ครับ ถ้าเฮาคั่วมันตำแหลกไวครับ แล้วก็มันเป็นปุ๋ยดีกว่ากันครับ มันจะเป็นปุ๋ยเร็วครับ ถ้าคั่ว มาใส่ฝุ่นมะนาวครับ ครับ คือใส่ฝุ่นขี้วัวครับนี่ นี่ครับคือไข่ครับ เปลือกไข่ที่ผมไปคั่วมาแล้วครับ นี่ครับคือฮอร์โมนไข่ จะมาใส่มะนาวในมื้อนี้ครับ เพราะว่ามันบ่งามครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ วิธีใส่คือไข่ เปลือกไข่ที่เฮาคั่วมาแล้วครับ แล้วก็มาตำครับ ขูด เฮาจะมาใส่เหง้ามันก่อน คือเพิ่มธาตุอาหาร มันจั่งกินเร็วครับ เพราะว่ามันบ่งามครับ เพื่อว่าเร่งให้มันหมากดกครับ ถ้ามีเปลือกไข่หลายก็ใส่หลายได้ครับ แต่ว่าผมจะแบ่งไปใส่เป็นสองต้นครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งมันบ่ทันงามครับ เพราะมันอยู่ถืกช่วงแล้งครับ มันก็แห้ง หดปานใดมันก็บ่ซุ่มครับ ผมก็เลยเปลือกไข่มาบำรุงรากให้มัน เพื่อว่าเร่งความงามให้มัน คือถ้าไข่เฮาคั่วมันจะเป็นปุ๋ยได้เร็วครับ ครับ พอเฮาใส่แล้ว จะเอาฝุ่นครับ ปกหน้ามันครับ นี่ครับ ปุ๋ยคอกขี้งัวปกหน้า คือปกที่ผมเอาไข่บดนี่ เปลือกไข่บดใส่ ผมเอาฝุ่นปกหน้ามันครับ เพื่อว่าจะได้ความชุ่มชื้นของดิน เร่งให้มะนาวงามครับ ต่อไปมันก็งามครับ เพราะมันเป็นหน้าฝน คือตอนปลูกทีแรกมันเป็นหน้าแล้งครับ มันเลยบ่งาม ครับ ใส่ตามโคนต้นมัน เร่งปุ๋ยทางราก ปุ๋ยอินทรีย์ครับ เดี๋ยวใส่อีกต้นใหม่ครับ เพราะว่าสองต้นปลูกไว้นำกัน ใส่ฝุ่นแล้วก็ปกด้วยเฟืองครับ เฟือง เศษเฟืองเฮามาปกไว้ เพื่อว่ายามเฮาหดน้ำ ฝุ่นจะบ่ไหลหนีครับ เฮาหดใส่เฟืองครับ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดินครับ ดีกว่าปล่อยให้มันแดดเผาซื่อๆครับ เอาเฟืองปกเอามันก่อน บ่ต้องปกหนาหรอกครับ ปกแค่นี้บางๆ ต่อมาคือใส่ฮอร์โมนไข่ครับ เดี๋ยวผมจะผสมฮอร์โมนไข่ใส่ไปหดมะนาว บ่ต้องใส่หลายหรอกครับ ถ้าใส่หลายเดี๋ยวมันใบไหม้ครับ เพราะว่าฮอร์โมนไข่มันแรงครับ มันจะใบมะนาวมันจะไหม้ครับ ครับ ผสมน้ำ ครับ หดเลย หดใบของมะนาว ถ้าพี่น้องอยากให้งามเร็ว หดทุก 7 มื้อครับ ใส่เลย งาม สำหรับการใส่ฝุ่นมะนาว ด้วยเปลือกไข่ขั่วครับ ตามไปด้วยฝุ่นอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ หดน้ำไปด้วยฮอร์โมนไข่ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ สำหรับการเร่งให้มะนาวงามเร็วครับ สำหรับการใส่ฝุ่นมะนาวก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตามต่อว่าใส่แล้วมันงามบ่ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม